นิวฮอลแลนด์ จัดฟางก้อนครับ นะ
ระวังจ้า ระวังจ้า
ร่องฟางอยู่ประมาณนี้เลย เราลากวิ่งเลย เอา สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC มาแล้วครับ ป๋าเด่นจัดมาแล้วครับ นี่ มาถ่ายไม่ทันนะ อินเตอร์เนชั่นแนลครับ อาชีพใหม่เสี่ยฟอร์ด เสี่ยฟอร์ด เปิ้ลไปไหนวะ ฮะ ให้เปิ้ลมาดูหน่อยดิ เดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวโทรหา นี่ครับ มีท่านผู้ชม มารอชมเครื่องอัดฟางนะ อัดฟางก้อนใหม่ ป๋าเด่นจัดมาครับ ที่ไปดูกันวันนั้นนะ รถนิวฮอลแลนด์ จัดฟางก้อนครับ นี่ตัวนั้นเลยนะ
ว้าว
เดี๋ยวรอชม เก่านอกครับ เป็นเก่านอก ป๋าเด่นไม่ทำเล่นนะ จัดมาจริงๆ ครับ เดี๋ยวมารอดู ว่าจะออกมาเป็นยังไง เอา ติดตั้งกัน โอ้ มันมาน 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 วันละ 2,000 ก้อนเนอะป๋า วิ่งกระจายไปเลย <laughs> เกลียวอัดมันวะ
ลูกสูบมัน อันนี้เราต้องเอาน้ำมันมาหยอดรางนี่มันไม่ช่าง
เอามันลดน้ำมัน
มีไหมน้ำมันช่างมีมาไหม
ไม่มีครับ
ไปเอาไฮดรอลิกมาฟอด
เยอะใครใช้ลิกไอ้โมโต้ใคร กลอนตะโยนโอยจะได้พงสไลด์
เอาอันนี้ป๋า เอาไฮดรอลิกเอาน้ำมันเก่าเราที่เราถ่ายทิ้งแล้วอ่ะขวด1 ลิตรใช่ไหม ใส่น้ำมันเครื่องครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำมันโซล่าครึ่งหนึ่งแล้วก็เจาะรูมันจะบีบง่ายกว่ามันดีน้ำมันเครื่อง
เป๊ะเลย
เวลาทำงานจริงพรุ่งนี้ก็ฝาพรุ่งนี้ก็ถอดออกไม่ได้ใช้
นะ
เครื่องใช้ยากฝาเนี่ยแล้วก็ฝาข้างเรามีสายพานปั่นอยู่นี่ครับ ถอดออกหมดเลยไม่ได้ใช้แล้วเวลาเราทำงานจริง
ชั่งกิโลไปเลยใช่ไหม
ไม่
เวลา แบบพอเราหยุดแล้วเราก็มาประกอบไว้ก็ได้
มันจะงามนี่ไงมันจะสวย
เพราะว่าเวลาเราทำงานจริงบางทีสะพานหย่อนอะไรแล้วฝาเราจะมาถอดฝากว่าจะมาตั้งอีก
ต้อง ไป ปรับตั้งใหม่ใส่บานพับให้มันเปิดได้
มีตั้งสายพานด้วย
ครับสายพาน
ทำงานเท่าไหร่นะเอาสวยไว้ก่อน <laughs> เอาสวย จัดใหม่ครับจัดใหม่
ตอนนี้มันก็ใหม่แล้วพอทำงานไปแล้วมันก็ คุณเฟิร์นเกาะเก่าหมด ไม่เคยใหม่สักทีผมทำงานนะ
ตาจัดก่อนสัก200ก้อนเนาะตาเนาะเปิดงานก่อน <laughs> ตามา ดูเองแล้วนะ ชุดมัดนี่โดนไม่ได้นะน้ำมันกับจระบีครับ
ครับ
ดูมันจะลื่น
มันมัดไม่อยู่
ล่าสุดนี้ก็ผมไป ทำให้ผมก็ว่ามันเป็นอะไรผมก็ทำไปดีหมดไม่มัด ไปดูอัดจระบีกันซะเยอะหมดเลยชุดมัด ผมบอกโอ้ผมก็บอกอยู่ว่าไม่ต้องอัดเยอะอัดนิดนึงอะเอาหัวจระบีใส่กดแค่ทีเดียวทีเดียวก็พอให้มันพอมีบ้าง
ให้มัน
นี่ปรากฏซะเยิ้มเต็มไปหมดเลย ผมไปทำอะไรรู้ไหมผมเอาเบนซินล้างกับลมเป่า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 ทำงานต่อ
แรก
របស់ចាស់ របស់ចាស់
ดึงออกเลย เดี๋ยวผมมัดร้อยใหม่เลย
ไม่เข้า
ถ้าไม่ร้อยใหม่ให้ดูก็เดี๋ยวงง
นั่นแหละ นั่นแหละ เรือ
เรือไอ้นู่น ถ้าเบอร์ตัวอัดเก็บผ้านู่นปูนไม่หรอก
พนมรุ้ง
พนมรุ้ง พนมรุ้ง
ธงอยู่ในเส้นไหน
แทรกเตอร์พนมรุ้ง เอาไปดูป๋าหนู ทำยังไง สอดยังไง
เชือกเอามาใหม่ๆ เนาะ แบบนี้ เจาะรูมา
เจาะรู
ดึงมันขึ้นมา
อ๋อ ได้
มันจะมีสองเส้นอย่างนี้
เอาจากไส้ใน
คือเราดึงออกครับ เราใช้ดึง มันมีเทปกาวแปะอยู่ เราดึงออก เราใช้เส้นไส้กลางมัน ส่วนไอ้เส้นหางมันเนี่ย เราไว้ทำอะไร เราก็เจาะรูตรงนี้หน่อยหนึ่ง อย่าไปเจาะใหญ่นะ ถ้าถุงพลาสติกเราไปลอกออกเดี๋ยวเชือกแตกใช้ไม่ได้นะครับ อ๋อ เราเจาะออก เราเจาะออกไว้ใช้เพื่ออะไร สมมติว่าเราต่อลูกนี้
อ๋อ ต่อกับปลาย
ลูกนี้มาต่อกัน ต่อก็
ต่อยังไง
ขวาทับซ้าย จับปึ๊บ
งั้นพี่รอด งั้นขัดสมาธินะ
แล้วก็ดึง ดึงให้แน่นเลย พอมันหมดลูกนี้ มันดึงลูกนี้เข้าไปเอง ในกรณีที่เราต่อเชือก ถ้าใช้ใหม่ก็หันหัวสิงขึ้นนะ ปึ๊บ มันก็จะแยกกันสองฝั่ง เอาฝั่งนี้ก่อน ปึ๊บ มันก็จะมีนี่ครับ ร้อยนี่ ร้อยมา ปั๊บ
เอารู
แล้วก็ร้อยมาด้านหลังนี่ อันนี้ก็คือหัวหลัง เดี๋ยวเอานี้หลบก่อน จะได้มองเห็น ปึ๊บ เสร็จแล้วมันก็จะมีห่วงตรงนี้ ร้อยเข้า ปึ๊บ นี่ครับ แล้วเราก็ร้อยเข้านี่ครับ แล้วก็ตรงมาตรงนี้ป๋า มันจะมีที่กดเชือกอยู่ตรงนี้
ที่กดเชือก
ใช่ ใช่ เราต้องเอาเชือกไว้ คือเรา มันสองรูมันลงมาก็คือเราไว้ตรงกลางสปริงเนี่ยครับ
ต้องบีบไว้
ครับ
มันจะบีบไว้
บีบเชือกไว้
มีร่องของมัน
ใช่ครับ แล้วก็มาแยกกัน แยกกัน อันนี้อยู่ด้านหลัง อันนี้อยู่ด้านหน้า ด้านหลังมันจะมีที่ร้อยอยู่ตรงนู้น ด้านหลังก็ไปฝั่งนู้นเลย มันจะไม่พันกันเชือก
ติดตั้งเชือกมัดนะ ป๋ากำลังดูอยู่ครับ
ผมดูก็ยังว่าแล้ว อยากผมได้อัดหรือเปล่า
ก็ต้องดูไว้เนาะ ไม่ได้สอนลูกน้อง
รีวิวเอาไว้
นี่ดู
ด้านหลังเราก็เอามาฝั่งนี้เลยครับ นี่ จะไม่ได้พันกัน
ลอดไปนู่นครับ จำไม่ได้ จำไม่ได้ มาขอคลิปผมไปดู ผมถ่ายไว้หมดเลย
นี่มีที่ร้อยตรงนี้เนาะ
นั่น ดูเอา
ดึงเชือกมาปึ๊บ ด้านหลัง
ร้อยมานี่
ร้อยขึ้นมา แล้วก็ร้อยผ่านนี่ครับ เขาเรียกกระสวยส่งเชือก
กระสวยส่งเชือก
ใช่ครับ ร้อยผ่านหัวมันมา เนี่ยเหมือนเราร้อยเข็มนะครับ คือเราร้อยจากด้านหลังมาด้านหน้าน่ะ มาทางเนี้ย พอเราร้อยมาเสร็จปุ๊บ เราก็ดึงเชือกมา แล้วก็มัดไว้เลยครับ
นี่ ไม่ง่ายเหมือนกันนะ
นี่ไว้
จะทำ
มัดไว้
เชือกก็ตึงเหมือนกันเนาะ ดึงไปก็มาเนาะ
ได้วันละ 1,000 ก้อน 2,000 ก้อนนี่ไม่ง่ายเหมือนกันนะ
ปึ๊บ
วุ่นเหมือนกันเลย
มัดไว้งี้ เดี๋ยวพอมันทำงานเดี๋ยวมันส่งขึ้นไปเอง เราแค่มัดไว้ข้างล่างอย่างเดียว
อ๋อ
จะผูกเองมัน
ใช่ครับ มันจะส่ง
มันรู้เลยเนาะ
นึกว่าเราจะมัดให้มันดูก่อนเหรอ ก้อนหนึ่ง <laughs> อันนี้ก้อนที่สองเหรอ ทำไงครับ
ก้อนหนึ่งก็มัดฝั่งนี้ครับ
อ๋อ ต่อไปฝั่งนี้ มันมีสองเส้นเนาะ ก้อนหนึ่ง
มันก็คือมันมีหัวมัดอยู่สองหัวครับ มันใช้หัวละเส้น
เดี๋ยวเราไปเอาก้อนอีกมาเลยให้เขาต่อให้
ก้อนไหน
ที่สอง
ก็นี่มันมีครบแล้วเนี่ย
สี่ก้อน
นี่ต้องใส่สี่ก้อน อ๋อ
ต่อพ่วงไว้เลย
ขโมยก็พอขโมยเลย หากินทุกอย่างเลยเหมือนกันเนาะ โอ้
ต่างกันเลย มีมาเป็นทีมงานเลยครับ มาลักโซลาร์เซลล์ ลักอะไรพวกนี้
ขนาดเสื้อทีมงานหายเนาะ เสื้อทีมงานตาเด่นเรา ของผมใส่แต่วันเดียว ขโมยเอาไปกินเรียบเลย มันจะเอาไปมันจะกล้าใส่นี่เนาะ มันไม่ใช่ทีมงานเราเนาะ
แต่ไปก็รู้เลย ขโมยนี่หว่า
โอ้ FC อยากเข้าทีมงานแรงก็บอกเนาะ เข้าได้ ออยเลอร์ อัดจระบงจระบีก็ให้เข้าแล้ว อันนี้มาขโมยไปเฉยๆ นะ นี่ มาดู มาดู ช่างเปิ้ล
รีวิว
มารีวิวก่อน
ทำอยู่แม็กซี่
มันมียอดสิ่งกี่ อยู่เจริญหายอดสิ่ง
อยู่นี่เนาะ
วันนี้อินเตอร์เนชั่นแนลนะ
มันซ้ำเองเชื่อมตีอยู่แม็กซี่
โอ้ ครับผม
ไม่ เดี๋ยวจะเอาแม็กซี่ เอาต่อกันสองคันเลยนะ ลากไปสองอัน อัดจนให้มันไปเลย คือไว้เปิ้ล นำเลย
ปาดูอ่ะ ก็ปาดูเลยเนาะ ดูได้
ไม่รับทำนี่ ล้อแท็ก ล้อแท็ก รับทำไหมล้อแท็ก ไม่นี่ ไม่คือ
ไม่ใช่สาย
นะ
เอาอย่างนี้ก็
ไม่
ก็ไม่ค่อยได้ว่างงานอยู่แล้ว
มันก็อัดได้แค่ช่วงเกี่ยวเสร็จใหม่ๆ แค่นั้นน่ะเนาะ
ใช่ครับ
พอถึงหน้านี้แล้วมันสู้นี่ไม่ไหวหรอก ช่วงล่างเจอดินแห้งๆ นี่ยับหมด นี่ อ้าว ตาขึ้นรองครับ ขึ้นรองเลยตา พร้อมแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอน้ำมัน เดี๋ยวน้องฟอร์ดไปเอาน้ำมันอยู่ครับ ใช่ไหมหนู <laughs> ใช่ เปิ้ล เปิ้ล เอาเปิ้ลเอารถขนออกมาบ่ นะ
น้ำมันครึ่งหนึ่งแล้วโซล่าครึ่งหนึ่ง
มัน
เวลาบีบมันจะพุ่งกว่าครับ
ให้มันหนืด มันเหลวกว่านี้
ให้มันเหลวกว่านี้ ถ้างี้มันบางทีเรา
นี่ใส่โซล่าก็ได้นี่ เปิดก๊อกใส่ก็ได้
เปิดใส่โซล่ามาสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวบีบใส่สักหน่อยก่อน เดี๋ยวแล้วมีให้โซล่า
มันจะพุ่งเว้ย
เอามาซอยลื่นเจี๊ยบ
ร่องฟางก็ประมาณนี้แหละนี่ ร่องฟางก็อยู่ประมาณนี้เลย เราลากวิ่งอะ
ใส่ทงวินเนอะ แต่น้องพ่อแม่มัน
มันลากง่าย เวลาวิ่งบนถนนเนี่ย ฟอร์ดสับระเบิดไปเลยนะ ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ จารย์เสือไปไหนพรุ่งนี้ จารย์เสือไปเยอะสิแกดิพรุ่งนี้ วันที่ 30 ไปเยอะสิแกว่างั้น
ไหนนาตอนนั้นต้นตาลไหน แต่ข้าวหนักอะ
ข้าวหนัก
ต้นตาลนาตาสามอะ
ตาอิงบ่
ข้าวหนัก
โอ้ ตาสามนู่นนะ อ๋อ ตรงข้ามกับนาตาเจ๊ก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ รอติดตามดูการทำงานนะ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ อ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนครับ สวัสดีครับ